สวัสดีครับวันนี้ผมทีมงานอ้นมิวสิกครับวันนี้จะพามาดูชุด คาราโอเกะ ร้องเล่นหน้าบ้านได้งานปาร์ตี้เล็กๆได้ครับเป็นชุดลำโพง sub 15 พร้อมด้วยคอลัมน์ THK 4.5 ครับวันนี้เราใช้ Power Mix ตัวเดียว ในการ ขับชุดนี้ทั้งหมดแล้วก็เป็น ไมค์ลอย T Acoustic TW 200 ครับ ตัวนี้เป็นไมค์คู่ ใช้ร้อง เล่นในบ้านได้ครับตัวนี้สัญญาณค่อนข้างจะดีพอสมควร วันนี้เราขับกันแบบระบบ full range ครับออกจาก Power Mix มาแล้วก็ เข้าที่ตู้ sub bass แล้วก็พ่วงไปที่ตู้กลางแหลมเลย ครับเราดูหลัง Power Mix Power Mix ตัวนี้เป็นรุ่น ATS PM 8008 นะครับข้างละ800 วัตต์ ตอนนี้ของขาดอยู่กำลังสั่งผลิตใหม่เดี๋ยวมารอบหน้าน่าจะประมาณหลังสงกรานต์อันนี้เป็นสายลำโพงครับ ออกจากหลัง Power Mix แล้วก็ไปที่ตู้ลำโพง แล้วก็พ่วงขึ้นตู้คอลัมน์เลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเดี๋ยวให้คุณครูร้องเพลงให้ฟังโอเค
ครับผม เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
<laughs> ตามสบายเลยครับ
ครับผมทดสอบทดสอบ กลับมาเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับมนแคน แก่นคูน ขอบคุณที่ยังฮัก กัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยังรักษา หัวใจ ของอาย โอ้ย โดนแล้วโนที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันได้มียัง เลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน เงินทองมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา ก็บ่สำคัญถ้าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนปอนไข่สู่ขวัญรักเจ้ากับอายสองคนงานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา ติดต่อได้นะครับเครื่องเสียงดีๆพี่อ้นมิวสิกนะครับ เสียงคมชัดชัดเจนไพเราะนะครับ ดนแล้วนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันได้มียัง เลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา ก็บ่สำคัญถ้าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนปอนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา สุดยอดครับไพเราะมาก
โอเค
ครับผม เยี่ยม
พอได้ไหมครับ พอได้ไหม
โอ้ใช้ได้เลยครับเสียงไมค์โอ้ชัดเจนคมชัด ไม่ต้องออกเสียงเยอะนะครับ
เออไม่
ติดต่อได้พี่อ้น มิวสิกนครปฐมเลยนะครับอันนี้ผมก็ติดตามมานานแล้ว
<laughs> โอ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ขอจบการทดสอบไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ชุดคาราโอเกะ
โอเคครับผม ครับ
มินิคาราโอเกะ sub 15พร้อมด้วย คอลัมน์ THK 4.5 ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ